หวังว่านักศึกษาจะได้ดูคลิปแรกจบเรียบร้อยแล้วนะครับ ในคลิปนี้ ก็จะเป็นตอนจบของตลาดผูกขาดสมบูรณ์ เราจะมีเนื้อหาสำคัญอยู่ สาม เรื่องด้วยกันก็คือ อันแรกเราจะวิเคราะห์ว่าผู้ผูกขาดนั้นมีเส้นอุปทานเหมือนผู้ผลิตในตลาดแข่งขันสมบูรณ์หรือไม่ อันที่สองก็คือบทบาทของภาครัฐต่อการผูกขาด อันที่สามก็คือการควบคุมราคาผู้ผูกขาดว่ารัฐบาลจะทำอย่างไร มีสามเรื่องครับ เรามาดูกัน ในประเด็นแรกคือเส้นอุปทานของผู้ผูกขาดนั้นมีหรือไม่ นักศึกษาคงจำได้นะครับว่าในบทที่ หกจุดสอง ก็คือเรื่องของตลาดแข่งขันสมบูรณ์นั้น อุปทานของผู้ผลิตนั้นก็คือเส้น marginal cost ตั้งแต่จุดต่ำสุดของ เอ วี ซี ขึ้นไป ถ้าหากเราพิจารณาในกรอบระยะสั้น แต่ถ้าเป็นระยะยาวคืออะไรครับ ก็คือเส้น marginal cost ตั้งแต่จุดต่ำสุดของ เอ ที ซี ขึ้นไป ถูกไหมครับ และเราจะเห็นว่าเมื่อผู้ผลิตในตลาดแข่งขันสมบูรณ์นั้นเผชิญกับราคาที่รับมาจากตลาด ราคาก็จะตัดกับ marginal cost แล้วก็ปริมาณเสนอขายของผู้ผลิตในตลาดแข่งขันนั้นก็จะเป็นไปตามกฎแห่งอุปทาน ทีนี้เราจะมาดูกันว่าแล้วในกรณีของตลาดผูกขาดมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ สังเกตนะครับ สองภาพนี้มี setup เหมือนกันนะครับ แต่ว่าภาพกอไก่เนี่ยเราจะมาดูว่า กรณีที่ราคาและปริมาณเนี่ยไม่ได้มีความสัมพันธ์เชิงบวกเหมือนกฎแห่งอุปทาน ก็คือในกรณีกอไก่เนี่ยราคาจะลดลงแต่ปริมาณเสนอขายยังคงเท่าเดิม ในขณะที่ภาพขอไข่ก็คือเราจะให้เห็นว่าหากมีการเปลี่ยนแปลงในตลาดแล้วราคาอยู่ที่เดิมแต่ผู้ผลิตอาจจะยินดีเสนอขายมากขึ้น เพราะฉะนั้นมันไม่เป็นไปตามกฎแห่งอุปทาน เราจะไปดูครับว่าเป็นยังไง ในภาพแรกคือกอไก่นะครับ อุปสงค์คือเส้น ดี หนึ่ง แล้วก็ผู้ผูกขาดเป็นผู้ผลิตรายเดียวก็เลยมีเส้น เอ็ม อาร์ หนึ่ง ตัดกับเส้น marginal cost ที่จุด A นะครับ ปริมาณเสนอขายคือ คิว เอ็ม และราคา พี เอ็ม หนึ่ง ทีนี้ถ้าเกิดว่า demand มันเปลี่ยนไปนะครับ เป็นเส้น ดี สอง จะเกิดอะไรขึ้น ก็จะเกิดลักษณะที่ว่าเส้น marginal revenue นั้นจะชันเป็น สอง เท่าของ ดี สอง นะครับ เราจะพบว่ามันตัดกับเส้น marginal cost ที่จุด A พอดี เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ผู้ผูกขาด ก็จะ ผลิตเท่าเดิม แต่ว่าตั้งราคาเนี่ยต้องตั้งตาม เส้นอุปสงค์ก็คือ ดี สอง ราคาก็เลยเป็นที่ พี เอ็ม สอง เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า ราคาลดลงกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าตลาดเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไป แต่ปริมาณเสนอขายของผู้ผลิตยังคงเท่าเดิม เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ได้เป็นไปตามกฎแห่งอุปทานที่เราว่ากันก่อนหน้านี้ ภาพขอไข่นะครับ ก็เป็นลักษณะเส้นต้นทุน เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าในกรณีนี้เส้นอุปสงค์เปลี่ยนแปลงไปเป็นเส้น ดี สอง ซึ่งสูงกว่าภาพกอไก่ เราจะพบว่าเส้น marginal revenue ก็ชันเป็น สอง เท่านะครับ จุดตัดสินใจการผลิตเพื่อกำไรสูงสุดของผู้ผูกขาดก็คือเส้น marginal cost ตัดกับ marginal revenue ในกรณีนี้เราจะต้องมองเส้น เอ็ม ซี และ เอ็ม อาร์ สอง ก็คือเส้นสีแดงนะครับ ตัดกันที่จุด B และเราก็จะได้ว่าปริมาณการผลิตที่เหมาะสมก็คือ คิว เอ็ม สอง การตั้งราคานั้น ผู้ผูกขาดก็จะต้องตั้งราคาตาม demand เพราะฉะนั้นผู้ผูกขาดจะตั้งราคาเท่ากับ พี เอ็ม หนึ่ง เท่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เราจะเห็นว่าแม้ว่าราคาขายไม่ได้เปลี่ยนแปลง แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพตลาดที่ทำให้ demand เปลี่ยนเป็นเส้นแบบนี้นะครับ คือยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับ ก็ยังคงทำให้ผู้ผูกขาดนั้น เสนอขายมากขึ้นได้แม้ว่าราคาจะเท่าเดิม เพราะฉะนั้นในกรณีนี้นะครับ เราจะไม่ได้เห็นความสัมพันธ์แบบเดียวกับเส้น marginal cost ของผู้ผลิตในตลาดแข่งขันสมบูรณ์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงสรุปได้ว่า ผู้ผูกขาดนั้นไม่มีเส้นอุปทาน มีเพียงแต่ปริมาณเสนอขายที่เหมาะสมตามสภาพตลาดเท่านั้นนะครับ คือเพื่อกำไรสูงสุด ประเด็นต่อมาก็คือบทบาทของรัฐบาลต่อการผูกขาด เราคงจำได้นะครับว่าในกรณีที่ตลาดแข่งขันสมบูรณ์นั้น รัฐบาลไม่จำเป็นต้องมีบทบาทเท่าไหร่ แต่กรณีที่ตลาดมีลักษณะแบบผูกขาดนั้น รัฐบาลอาจจะสามารถรับมือปัญหาการผูกขาดได้ สาม วิธีก็คือ อันแรก ใช้การส่งเสริมนะครับให้อุตสาหกรรมที่ผูกขาดนั้นมีการแข่งขันมากขึ้น ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยก็จะมีกฎหมายป้องกันการรวมกลุ่มของหน่วยผลิต เช่นกฎหมาย antitrust นะครับในอเมริกา ในประเทศไทยก็มีนะครับพระราชบัญญัติการแข่งขันทางการค้า ซึ่งในกรณีนี้ เนื้อของกฎหมายก็คือต้องการจะให้ รัฐบาลเนี่ยมีอำนาจนะครับเพื่อจะป้องกันการรวมกลุ่มของหน่วยผลิตที่เป็นหน่วยหน่วยผลิตใหญ่ๆนะครับอาจจะทำให้ บริษัทเนี่ยมีอำนาจเหนือตลาดได้ คือเป็นผู้ผลิตรายใหญ่มี market share มากๆ อย่างที่เราอาจจะคุ้นเคยกันดีนะครับ อย่างเช่นกรณีของ อย่างเช่น เป๊ปซี่ แล้วก็โค้กเนี่ยจับมือกัน ก็คือเป็นบริษัทเดียวกัน ในกรณีนี้นักศึกษาคิดว่า มันจะมีผลกระทบต่อตลาดโคคาโคล่าไหม ก็อาจจะมีนะครับ เพราะว่าเป๊ปซี่ก็เป็นรายใหญ่มากๆ ในขณะที่โคคาบริษัทโค้กเนี่ยก็เป็นบริษัทรายใหญ่เช่นกัน เพราะฉะนั้น สอง บริษัทเนี้ยถ้าหากว่าจะควบรวมกิจการกันเป็นบริษัทเดียวเนี่ยตามกฎหมาย antitrust เนี่ยก็คงจะไม่ยินยอมนะครับ ต้องมีการไต่สวนกันแล้วน่าจะเป็นไปได้ยากมาก หรือในกรณีของ เอ่อในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็มีเรื่องของ Facebook นะครับที่จริงๆแล้วก็เทค เอ่อ Instagram ไปนานแล้วนะครับ แต่ว่าก็เริ่มมีปัญหาขึ้นมาว่ามีการใช้อำนาจผูกขาดในตลาดโซเชียลมีเดียเป็นต้นนะครับ ทีนี้ถามว่าแล้วรัฐบาลทำอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าหากว่าเห็นเห็นว่ามีการใช้อำนาจเหนือตลาดในการขึ้นราคานะครับ หรือกีดกันคู่แข่งเนี่ย รัฐก็อาจจะสามารถมีคำสั่งให้บริษัท แตกออกเป็นบริษัท ย่อยๆออกมาได้นะครับ นี่ก็คือกฎหมายสามารถให้ อำนาจรัฐบาลในการสั่งการแบบนี้ ถ้าหากว่ามีหลักฐานนะครับว่าผู้บริโภคจะเสียประโยชน์ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือกรณีที่หนึ่งก็คือรัฐสามารถส่งเสริมอุตสาหกรรมผูกขาดให้มีการแข่งขันมากขึ้น ก็คือป้องกันไม่ให้เกิด หรือว่าถ้าเกิดแล้วก็ทำให้เกิด การแตกบริษัทได้ให้มีการแข่งขันกันนะครับ เพราะว่าถ้าแข่งขันแล้วผู้บริโภคก็จะได้ประโยชน์นั่นเอง อันที่สองก็คือการควบคุมพฤติกรรมผู้ผูกขาด เช่น การกำกับดูแลนะครับ การควบคุมการตั้งราคาเป็นต้น ซึ่งเราจะวิเคราะห์เรื่องนี้ในลำดับต่อไป หรืออันที่สามก็คือหากรัฐบาลเห็นว่าอุตสาหกรรมที่ผูกขาดนั้นเป็นอุตสาหกรรมที่สำคัญ ต่อประชาชนในประเทศ รัฐก็อาจจะดึงกลับมาทำเองก็คือดำเนินการในลักษณะของรัฐวิสาหกิจเป็นต้นนะครับ จริงๆแล้วก็มีข้อสี่อันนึงก็คือเรื่องของบทบาทของภาครัฐคือไม่ต้องทำอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้อาจจะดูแปลก แต่ว่าถ้าหากว่าการผูกขาดนั้นไม่ได้ส่งปัญหาแบบใหญ่มากสำหรับสำหรับภาคเศรษฐกิจหรือประชาชนนะครับ การไปแทรกแซงในเรื่องที่เล็กเกินไปก็อาจจะไม่คุ้มนะครับ บางครั้งรัฐก็อาจจะยอมให้มีการผูกขาดเกิดขึ้นนะฮะก็ขึ้นอยู่กับต้นทุนและผลได้ของการดำเนินนโยบายเป็นต้นนะครับ ในประเด็นที่เราจะพูดถึงกันต่อนะครับ ก็คือการควบคุมราคาผู้ผูกขาดเนี่ยทำอย่างไร นักศึกษาเห็นภาพนี้แล้วผมคิดว่าเราน่าจะนึกออกนะครับ ก็คือลักษณะของ การผูกขาดตามธรรมชาตินึกออกไหมว่า long run average cost เนี่ยมีลักษณะทอดลง หมายความว่าการขยายขนาดการผลิตแล้วต้นทุนเฉลี่ยลดลงเรื่อยๆ และเมื่อต้นทุนเฉลี่ยมีแนวโน้มลดลงนะครับ แอล เอ็ม ซี ก็เหมือนกันนะครับ จะต้องต่ำกว่า แอล เอ ซี ตามหลักนะครับจะเป็นแบบนี้ ทีนี้นักศึกษาก็จะเห็นนะครับว่าถ้าหากว่าตลาดมีขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มาก และผู้ผลิตรายเดียวสามารถจะตอบสนองความต้องการได้ เช่นในรูปนี้เราเห็นแล้วว่า demand มีเพียงเท่านี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีผู้ผลิตเพียงรายเดียวก็จะสามารถตอบสนองความต้องการทั้งตลาดได้ เรามาดูกรณีแรกก่อนนะครับ สมมุติว่ารัฐบาลเนี่ยคิดว่าให้มีผู้ผูกขาดรายเดียวแล้วก็ไม่กำกับดูแลนะครับ ผลที่ตามมาคืออะไร ก็คือผู้ผูกขาดนั้นเผชิญกับอุปสงค์ของตลาดทั้งหมด แล้วก็มีเส้น marginal revenue เพราะว่าเขาสามารถตั้งราคาได้ใช่ไหม เขาก็จะกำหนดปริมาณผลผลิตที่ดีที่สุดสำหรับเขาครับ ก็คือ คิว เอ็ม แบบที่เราเรียนกันมา ก็คือมันเป็นจุดที่เหมาะสมของผู้ที่มีอำนาจตลาดนะครับ แล้วก็ตั้งราคาตามเส้นอุปสงค์ก็คือ พี เอ็ม นะครับ เพราะในกรณีนี้ พี เอ็ม หรือราคาที่ผู้ผูกขาดตั้งจะสูงกว่า marginal cost เราก็ทราบแล้วว่าถ้า P มากกว่า เอ็ม ซี มันย่อมเกิด dead weight loss ขึ้นนะครับ สวัสดิการสังคมก็จะน้อยกว่าในกรณีที่ตั้งราคาเท่ากับ marginal cost แบบในตลาดแข่งขันสมบูรณ์ อ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าอ่ะแล้วรัฐบาลทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างกรณีของอุตสาหกรรมที่มีลักษณะแบบผูกขาดตามธรรมชาติเช่นไฟฟ้านะครับ ของเราก็มีก็คือกกพเนี่ยก็มากำกับดูแลนะครับ วิธีการคิดราคาไฟฟ้า นักศึกษาก็ลองไปดูได้นะครับว่าเขามีแนวคิดอย่างไรตาม คิว อาร์ Code นี้เราลองมาดูครับว่าทำอะไรได้บ้าง สมมุตินะครับว่ารัฐบาลเล็งเห็นว่าการตั้งราคาที่ดีที่สุดเลยเนี่ยก็คือการตั้งราคาตามต้นทุนส่วนเพิ่ม เราก็เลยเรียกตัวนี้ว่าการตั้งราคาแบบราคาอุดมคตินะครับ หรือ ideal price ซึ่งจะตั้งราคาณจุดที่เส้นอุปสงค์ตัดกับเส้น long run marginal cost ก็คือผลิตที่ คิว อี และตั้งราคาที่ P ideal เนี่ยก็จะเป็นจุดที่สวัสดิการสังคมสูงที่สุดเพราะไม่มี dead weight loss เลย แต่ประเด็นที่เราต้องคิดถึงก็คือ หากผู้ผลิตโดนบังคับให้ผลิตที่ คิว อี เขาจะมีกำไรไหมครับ คำตอบคือไม่มี เพราะณปริมาณผลผลิตนี้ต้นทุนผลิตที่ดีที่สุดในระยะยาวแล้วนะครับ สร้างโรงงานที่ดีที่สุดแล้วเนี่ยก็ยังมีต้นทุนสูงถึง ซี อี เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ผู้ผูกขาดจะขาดทุนเท่ากับพื้นที่สีแดง เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ รัฐบาลจำเป็นจะต้องอุดหนุนนะครับ ถ้าหากคิดว่ากิจการเนี้ยสำคัญแล้วก็ไม่อยากให้ผู้บริโภคจ่ายแพง รัฐบาลก็ต้องเอาเงินมาอุดหนุนส่วนที่ผู้ผูกขาดขาดทุนนะครับ อันนี้ก็เป็นการชดเชยให้ผู้ผูกขาดสามารถดำเนินการผลิตตามที่รัฐบาลต้องการได้ สังเกตนะครับ เมื่อผู้ผูกขาดได้รับการชดเชยแล้ว เขาก็จะสามารถได้กำไรปกติเท่านั้น โอเคนะครับ ถ้าหากว่ารัฐบาลไม่มีงบประมาณ รัฐบาลอาจจะเปลี่ยนไปใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือการตั้งราคาแบบยุติธรรมก็คือให้ผู้ผูกขาดนั้นตั้งราคาตามต้นทุนเฉลี่ยนะครับ ก็คือเส้นอุปสงค์ตัดกับ แอล เอ ซี ที่ไหนให้ผลิตที่นั่นแล้วก็ตั้งราคาเท่ากับต้นทุนเฉลี่ยก็คือ พี เอฟ ตัว F เนี่ยก็คือ fair price นะครับ หรือราคาที่ยุติธรรม เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็ยังดีกว่าไม่กำกับดูแลเลย ไม่ควบคุมพฤติกรรมเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าปริมาณผลผลิตจะน้อยกว่ากรณีที่ตั้งราคาแบบอุดมคติ แต่ข้อดีก็คือรัฐบาลไม่ต้องเสียเงินภาษีมาอุดหนุนกับให้กับผู้ผูกขาดนี้เลย อันนั้นก็เป็นทางเลือก สาม วิธีที่เราได้เรียนรู้ว่ารัฐบาลสามารถจะดำเนินการอะไรได้บ้าง หนึ่ง ไม่ทำอะไรเลย สอง ราคาอุดมคติ และ สาม ราคายุติธรรม ประเด็นถัดมาก็คือเรื่องของโครงสร้างตลาดที่เกิดขึ้นจากการผูกขาดที่รัฐบาลสร้างขึ้นนะครับ เช่นในอุตสาหกรรมยา นักศึกษาคงย้อนกลับไปดูในคลิปที่ หกจุดหนึ่ง นะฮะว่า barrier to entry เนี่ยมันเป็นแบบได้ สาม แบบใช่ไหมครับ อันนี้เป็นแบบที่ สอง ก็คือ government created ก็คือรัฐบาลเนี่ยเป็นไงฮะ ใช้กฎหมายครับ เพื่อจูงใจให้ผู้ผลิตเนี่ยสร้างสิ่งใหม่ๆ ก็คือคิดค้นยาตัวใหม่นะครับ เพราะในกรณีนี้ก็คือกรณีศึกษาเกี่ยวกับอุตสาหกรรมยารักษาโรค ในอุตสาหกรรมยารักษาโรคเนี่ยนะครับ ผู้ผลิตยาจำเป็นจะต้องทำการวิจัยและพัฒนาและทดลองว่าตัวยาที่ถูกคิดค้นขึ้นมานั้นสามารถรักษาโรคได้หรือไม่ นักศึกษาจะลองนึกถึงกรณีของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ที่มีบริษัทหลายบริษัทพยายามพัฒนาวัคซีนหรือยารักษาโรคขึ้นมา กว่าเขาจะได้ตัวยาที่ใช้งานได้จริงเนี่ยนะครับ นักศึกษาคงนึกออกนะว่าเขาต้องลงทุนแบบคิดค้นสูตรตัวยาหลายวิธีมากนะครับ แล้วทั้งหมดนั้นก็ต้องเอาไปทดลอง เพราะฉะนั้นมันใช้เวลานานใช้นักวิทยาศาสตร์เยอะนะครับ มีกระบวนการทดลองทางคลินิกนะครับ ทดลองจนแน่ใจว่าใช้กับคนได้ แล้วก็ผ่านเฟสต่างๆ จนกระทั่งถึงการใช้จริง เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายในการวิจัยและพัฒนาตัวนี้มันเป็นต้นทุนมหาศาล ซึ่งมีคนเขาประมาณกันว่าอาจจะถึง ห้าร้อย ล้านเหรียญก็ได้นะครับ ในแต่ละตัวยาสูตรยาที่ถูกคิดค้นขึ้น ทีนี้พอคิดค้นขึ้นเสร็จแล้วเนี่ยครับเงินที่เคยลงทุนไปแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับการผลิตใช่ไหมฮะ แต่ต้นทุนการผลิตจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในการผลิตยาแต่ละโดสเนี่ยมันจะค่อนข้างคงที่เพราะว่าองค์ประกอบของสารเคมีที่มีอยู่ในโดสแต่ละโดสเนี่ยและกระบวนการผลิตมันไม่ค่อยสูงครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะสมมุตินะครับเพื่อความง่ายก็คือเส้น long run marginal cost และ long run average cost เนี่ยเป็นเส้นตรงขนานแกนนอนคือทุกๆโดสที่ผลิตยาขึ้นมาจะเสียต้นทุนเท่ากับ พี ซี บาทต่อหน่วยเป็นภาพนี้นะครับ แต่ประเด็นที่เราจะวิเคราะห์ก็คือว่า ในกรณีแรกเนี่ยคือเมื่อผู้ผลิตยาคิดค้นตัวยาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปจดสิทธิบัตรได้เมื่อจดสิทธิบัตรได้แล้วเนี่ยรัฐบาลก็จะให้ความคุ้มครองตลอดอายุสิทธิบัตรแล้วแต่นะครับว่าจะกี่ปี สิบเจ็ด ปี ยี่สิบ ปี ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วแต่แต่ตลอดช่วงเวลานั้นเนี่ย ผู้ผลิตยานี่จะเป็นคนที่ได้รับการคุ้มครองจึงมีผู้ผลิตเพียงรายเดียวที่เสนอขายยาตัวนี้นั่นทำให้เขาเป็นผู้ผูกขาดในตลาดยาต้นตำรับตัวนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอุปสงค์ของตลาดต่อยานั้นก็แสดงได้โดยเส้นอุปสงค์คือ demand เท่ากับ รายรับเฉลี่ยและเท่ากับราคาก็คือ D เท่ากับ เอ อาร์ เท่ากับ P พอเป็นผู้ผลิตเพียงรายเดียวเขาก็จะเผชิญกับเส้น marginal revenue นะครับ แล้วการตัดสินใจเพื่อ ให้ได้กำไรสูงสุดเนี่ยเขาก็จะเอาเส้น เอ็ม อาร์ เท่ากับตัดกับ เอ็ม ซี นะครับคือที่จุด E ปริมาณผลผลิตก็คือ คิว เอ็ม และตั้งราคาตามเส้นอุปสงค์ก็คือ ตั้งราคาที่ พี เอ็ม ที่จุด B นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าผู้บริโภคก็ได้ประโยชน์นะครับเพราะว่ามีคนคิดค้นยาใหม่ๆให้ก็เลยเกิดส่วนเกินผู้บริโภคเท่ากับสามเหลี่ยมสีฟ้าเห็นไหมฮะ ในขณะที่ผู้ผลิตเนี่ยก็สามารถได้ส่วนเกินเท่ากับพื้นที่ สี่เหลี่ยมสีเขียวตรงนี้นะครับซึ่งกำไรตรงนี้ฮะ ผู้พัฒนายาเขาก็หวังว่าจะได้กำไรทุกๆปีที่สิทธิบัตรคุ้มครองไปเรื่อยๆเนี่ยและคุ้มค่ากับเงินลงทุนตั้งแต่แรกที่เขาลงทุนไปก่อนที่จะค้นพบตัวยาตัวนั้น โอเคครับนักศึกษาคงสังเกตนะครับว่าทำไมถึงต้องคุ้มครองเพราะว่าเวลาที่บริษัทยาคิดค้นยาตัวใหม่ขึ้นมาได้นะครับเขาไปจดสิทธิบัตรเขาจะต้อง เรียกว่าไงฮะรายงานทุกอย่างว่าตัวยาเนี้ยทำอย่างไรนะครับเพื่อที่ให้นักวิทยาศาสตร์ที่เก่งๆในโลกเนี่ยสามารถตรวจสอบได้ว่าสิ่งที่ทำขึ้นมานั้นถูกต้องและใช้ได้จริงเพราะฉะนั้นเป็นหมายความว่าอะไรครับก็คือ สูตรยานั้นก็เป็นที่เปิดเผยว่ามันทำอย่างไรและกลไกการทำงานเป็นอย่างไรทดสอบอย่างไรใช่ไหมครับ บริษัทยาอื่นๆทั่วโลกก็สามารถที่จะทำตามได้ทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีกฎหมายสิทธิบัตรคุ้มครองเนี่ยผู้ผลิตยาที่ไม่ได้ลงทุนตอนต้นแบบหลายพันล้านบาทจู่ๆก็มาผลิตแข่งอย่างเงี้ยมันก็เรียกว่าไม่แฟร์กับผู้ที่คิดค้นยาตัวนั้นถูกไหมครับการลอกเลียนมันทำได้ง่ายด้วยเหตุนี้นะครับสิทธิบัตรจึงมีความสำคัญมากต่ออุตสาหกรรมยา โอเคทีนี้พอเราเห็นภาพนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็บอกว่าเมื่อราคาสูงกว่าต้นทุนเฉลี่ย และปริมาณผลผลิตนั้นน้อยกว่าปริมาณที่เหมาะสมก็คือถ้าตามหลักประสิทธิภาพในการจัดสรรทรัพยากรแล้วเนี่ย ปริมาณผลิตที่เหมาะสมก็คือ คิว อี นะฮะ ปริมาณที่เหมาะสมก็คือ คิว อี แล้วก็เป็นจุดที่ demand ตัดกับ marginal cost นะครับ แต่ว่าเนื่องจากตลาดนี้เป็นตลาดผูกขาดจึงเกิด dead weight loss ขึ้น เอาล่ะ dead weight loss มันเกิดขึ้นใช่ แต่เพราะว่ามันแลกมาด้วยแรงจูงใจให้คนคิดค้นยาใหม่นะครับ หากไม่มีแรงจูงใจนี้ก็จะไม่มีใครคิดค้นยาใหม่ๆ ซึ่งพวกเราเองก็จะเสียประโยชน์เพราะว่าเราไม่มียารักษาโรคถูกไหม โอเคนะฮะ แต่ว่าการคุ้มครองนะครับก็แลกมาด้วยอะไรก็คือการเปิดเผยข้อมูล เพราะฉะนั้นความคุ้มครองของรัฐก็จะหมดไปเมื่อสิทธิบัตรหมดอายุ และเมื่อหมดอายุนั่นแหละครับ ทุกๆราย เช่น องค์การเภสัชของไทยนะครับ หรือบริษัทยาในต่างประเทศ หรือบริษัทยาในประเทศไทยก็ตามเนี่ยก็สามารถเรียนรู้สูตรยาที่มีการเผยแพร่ตามสิทธิบัตรแล้ว แล้วก็ผลิตออกมาแข่งได้ ดังนั้นหลังจากที่สิทธิบัตรหมดอายุ อุปสรรคในการเข้าสู่ตลาดนี้ก็หายไปนะครับ ตลาดก็จะเปลี่ยนโครงสร้างไปเป็นตลาดแข่งขันสมบูรณ์ เพราะว่าผู้ผลิตรายใหม่เข้ามาได้ และในกรณีนี้นี่เองนะครับ ปริมาณผลผลิตก็จะเพิ่มขึ้นเป็น คิว อี แล้วก็ส่วนเกินผู้บริโภคก็เพิ่มขึ้น ทำให้สวัสดิการสังคมสูงขึ้น จะเห็นนะครับว่าผู้ผลิตที่อยู่ในตลาดแข่งขันสมบูรณ์ก็จะได้เพียงกำไรปกติ เหมือนกับที่เราวิเคราะห์ในคลิปที่ หกจุดสอง ตอนสุดท้ายนะครับ ลองไปทวนดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมมองอีกอันนึงว่าโครงสร้างตลาดแบบผูกขาดเมื่อเปลี่ยนเป็นแข่งขันแล้วมันปรับตัวอย่างไร สำหรับประเด็นเรื่องของสวัสดิการสังคมในตลาดผูกขาด เราจะเห็นได้ว่าในกรณีที่อุปสงค์เป็นของผู้ผูกขาด แล้วก็ marginal cost นะครับ ต้นทุนส่วนเพิ่มของผู้ผูกขาดมีลักษณะความชันเป็นบวก เราก็จะเห็นได้ว่าผู้ผลิตจะผลิตน้อยกว่าปริมาณที่สังคมต้องการ ก็คือจุดที่ demand ตัดกับ marginal cost ในกรณีของตลาดผูกขาด ผลผลิตจะมีเพียง คิว เอ็ม และราคาเท่ากับ พี เอ็ม ซึ่งเราจะพบว่าราคานั้นสูงกว่า marginal cost และปริมาณก็น้อยกว่าปริมาณที่มีประสิทธิภาพในการจัดสรรทรัพยากรมากที่สุด จึงเกิดสามเหลี่ยมที่สวัสดิการสังคมสูญหายไปเท่ากับพื้นที่ A B แล้วก็ E ในกรณีนี้นะครับนักศึกษาอาจจะนึกย้อนกลับไปในบทที่ สี่ ที่เราได้เรียนเรื่องเศรษฐศาสตร์สวัสดิการหัวข้อในคลิป สี่จุดสาม นะครับ แล้วก็ในคลิปที่ สี่จุดสอง เราพูดถึงการเก็บภาษีของรัฐบาล ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการเก็บภาษีของรัฐบาลเนี่ยนักศึกษาคงจะเห็นนะครับว่าส่วนต่างระหว่างตัว A กับตัว B เนี่ยมันก็คล้ายๆกับขนาดของภาษีนะ tax wedge นะครับคล้ายๆกับขนาดของภาษี ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามองว่าแล้วแล้วการเก็บภาษีก็เกิด dead weight loss อะแล้วการผูกขาดก็เกิด dead weight loss ขึ้น แล้วทำไมรัฐบาลต้องมากังวลกับเรื่องนี้ด้วยนะครับ ก็คำอธิบายง่ายๆก็คือตลาดผูกขาดนั้น ส่วนเกินของผู้ผลิตที่ได้จากการผูกขาดเนี่ยมันเข้าสู่กระเป๋าผู้ผลิตเพียงรายเดียว แต่กรณีของรัฐบาลที่เก็บภาษีเนี่ยเงินเข้ากองเหมือนกับเข้ากองกลางครับ รัฐบาลก็สามารถนำเงินนั้นมาใช้ให้กับประชาชนอีกครั้งหนึ่งได้ ด้วยเหตุนี้รัฐบาลจึงคิดว่าการผูกขาดเนี่ยอาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของการกระจายรายได้ในระบบเศรษฐกิจก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นอีกมุมหนึ่ง ซึ่งเราน่าจะลองเชื่อมโยงดู แล้วก็ในภาพนี้นะครับก็มาจากคลิปที่ สี่จุดสาม ก็คือสวัสดิการสังคมจะสูงที่สุดในกรณีที่ผลผลิตมีเท่ากับ คิว อี ซึ่งเป็นจุดตัดระหว่างเส้นอุปสงค์ที่ตัดกับเส้นต้นทุนส่วนเพิ่มนะครับ ในฝั่งซ้ายก็สวัสดิการสังคมน้อยเกินไปแต่ตลาดสามารถที่จะตกลงต่อรองเจรจากันได้และผลิตเพิ่มถ้าหากว่าไม่ได้มีอุปสรรคในการเข้าสู่ตลาดนะครับส่วนฝั่งขวานั้นก็จะเป็นการผลิตที่มากเกินไปซึ่งโดยผลิตโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะไม่ผลิตอยู่แล้วนะครับเพราะต้นทุนส่วนเพิ่มของการผลิตมันสูงกว่าความยินดีจ่ายของผู้บริโภคนะครับมันก็เกิดขึ้นไม่ได้เพราะฉะนั้นหากให้ตลาดจัดสรรทรัพยากรกันเองอย่างเสรีเนี่ยในสุดแล้วตลาดก็จะสามารถเข้ามาสู่ที่จุด E ได้ โอเคนะครับนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของวิชา อี ซี สองหนึ่งศูนย์ ในหัวข้อที่เป็นเศรษฐศาสตร์จุลภาคตารางสรุปสุดท้ายนักศึกษาลองทบทวนดูนะครับว่าเข้าใจหรือไม่ทั้งหมดนี้แสดงถึงความเหมือน และความแตกต่างระหว่างโครงสร้างตลาดสองโครงสร้างนี้